สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร แองเคอร์ นะครับ ที่จริงอาจจะเป็นเรียกว่า preview ซะมากกว่าเพราะผมไม่ได้ปั้นมาลองเลย แต่ก็ขอดูจากอันนี้ เป็นการวิเคราะห์จาก skill ของ แองเคอร์ นะครับ ว่าเป็นยังไง มาดูข้อมูลเบื้องต้นก่อนเลย ตัวละครนี้เป็นระดับ SR นะครับ เพราะงั้นแน่นอนค่า stat สู้ SSR ไม่ได้ แต่ก็ข้อดีคือเป็นตัวละครฟรีจากกิจกรรม See You Again นะครับ จะได้เต็มแน่นอน 2 ดาวนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังก็ต้องรอระดับ hard มาก่อน ถึงจะปลดล็อก 2 ดาวมั้ง เป็นตัวละครธาตุลมนะครับ ใช้ปืน Rocket Launcher เป็นอาวุธคู่กาย Pro Tank นะครับ สังกัดเอลิเซียนนะใช่ป่าวะ ได้แหละ เอลิเซียนนะครับ ต่อมามาดูที่ skill นะครับ skill 1จะเปิดใช้งานเมื่อกระสุนนัดสุดท้ายถูกเป้าหมายนะครับ โดยที่ส่งผลกับเป้าหมายเนี่ย จะติดยั่วอยู่ 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ส่งผลกับตนเองจะเพิ่มค่า defense ขึ้นที่เลเวล 10 จะเพิ่ม 23.82% นะครับ ระยะเวลา 5 วินาที ต่อมา skill 2 นะครับ เปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่การต่อสู้จะส่งผลกับตนเองนะครับทำให้โจมตีพวกกระสุนของศัตรูพวก missile ลูกระเบิดอะไรที่เราสามารถที่จะยิงกำจัดทิ้งได้เนี่ย แรงขึ้นนะครับ ที่เลเวล 10 จะเป็น 25.6% โดยที่ damage ทำได้อย่างต่อเนื่อง ต่อมานะครับ Burst Skill Burst Skill เป็น burst ลำดับ1 cooldown 20 วินาทีนะครับส่งผลกับศัตรูทั้งหมดทำ damage สูงสุดนะครับที่เลเวล 10 304.45% เป็น ของ Attack ขั้นสุดท้ายนะครับ ซึ่งพวก buff อะไรพวกนี้มีผล ทีเนี้ยคือ Burst Skill ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์น้อยมาก เป็น damage ที่เบามากนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าตัวละครเนี้ยเขาทำมาเพื่อให้เอาไป จัดการกับพวก missile ต่างๆ ที่ผู้เล่นใหม่อาจจะเคลียร์ไม่ทัน คิดว่าอย่างนั้นนะ จากดูจากพวก skill ที่ทำมานะครับ ก็จะมียิง missile แรงขึ้นนะเนาะ skill 2ยิงแรงขึ้น แล้ว skill 3ก็เป็นยิงใส่ศัตรูทั้งหมด ซึ่งผมมองว่ามันเป็น เน้นเป็นการจัดการพวก projectile ต่างๆ ในการใช้ burst skill นะครับ ก็คิดว่าเหมาะกับผู้เล่นใหม่แบบใหม่จริงๆ ที่อาจจะติดปัญหาด่านที่เขา เคลียร์พวก missile อะไรพวกนี้ไม่ทัน ผมคิดว่าน่าจะเอา แองเคอร์ เนี่ยมาลองลงดู อาจจะช่วยให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่ส่วนเราผู้เล่นเก่าก็คงไม่ได้ไปยุ่งอะไรกันนะครับผมปล่อยไว้เป็นตัวสะสมซะมากกว่านะ ก็คลิปนี้ เท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ